สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ มาพบกับยุ้ยนะคะ ในช่องยุ้ยมิตซูโปรแรงนะคะ วันนี้ยุ้ยจะพามาชมนะคะสี่ประตูตัวเตี้ยแต่งซิ่ง สายซิ่งห้ามพลาดเลยนะคะ เดี๋ยวมาชมกันเลยนะคะ นี่ด้านหลังนะคะ ตัวนี้จะเป็น สี่ ประตูตัวเตี้ยนะคะ สีขาวตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ตัว เอ็ม วาย ยี่สิบสาม นะคะ นี่มาดูเลยด้านหลังก็ยังสวยขนาดนี้นะคะ ตัวนี้เป็นชุดแต่งนะคะ ที่ยุ้ยแถมให้กับลูกค้าไปเลยนะคะ เป็นชุดแต่ง S Sporty นะคะ สวยงามมากเลยนะคะ และถัดมาด้านบนนิดนึงนะคะ จะเป็นกระบะ liner แถมให้ครบไปเลยแต่งให้สวยนะคะ สวยให้สุดนะคะ นี่มาพร้อมกับสปอยเลอร์นะคะ ตัวนี้เป็นสปอยเลอร์ด้านหลังของเอ่อสี่ประตูตัวเตี้ยคือติดให้ไปเลยเพื่อความสปอร์ตสวยงาม สวยแล้วต้องสวยให้ครบซิ่งแล้วต้องซิ่งให้สุดนะคะ นี่อ่ามาดูด้านข้างกันสักนิดนึงสำหรับด้านข้างนะคะ ตัวนี้มีสติกเกอร์ S Sporty ให้เลยนะคะ ติดตั้งให้ไปเลยนะคะ ฟรีมาเลยนะคะ นี่สำหรับสเกิร์ตด้านข้างนะคะ สวยมากมีสีแดงตัดนิดนึงและล้อแม็กนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับล้อแม็กที่เป็นขอบ สิบแปด นิ้วลูกค้าเลือกได้เลยนะคะ เลือกลายได้เองเลยนะคะ เบ้ามือจับนะคะ ตัวนี้ที่เปิดมือดึงตรงนี้ก็เป็นสีดำนะคะ คือมันแบบรับกันไปหมดมันสวยงามมากคือแบบฟิล์มก็รับประกันให้ เจ็ด ปี ฟิล์มเป็นฟิล์มเซรามิกกาเซียนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเปอร์เซ็นต์ได้ คิ้วกันศาสตร์นะคะ ติดตั้งให้ครบเลยนะคะ ครอบกระจกนะคะ เป็นสีดำนะคะ สวยมากนะคะ นี่แอบเห็นนิดนึงนะคะ ก็จะมีเป็นสติกเกอร์นะคะ ข้างรถนะคะ Sporty Concept ติดตั้งให้ไปเลยนะคะ เป็นชุดแต่งแท้ของตัว S Sporty นะคะอ่ะมาดูตัวแม็กกันนิดนึงนะคะสำหรับตัวแม็กตัวนี้ยุ้ยเปลี่ยนให้เลยนะคะ เป็นขอบ สิบแปด นิ้วนะคะสำหรับครอบเบรกตรงนี้ลูกค้าเลือกได้นะคะ ว่าจะเป็นสีไหน สีน้ำเงินก็ได้นะคะ สีเหลืองก็ได้ สีแดงก็ได้เลือกได้เลยน็อตตรงนี้นะคะ ก็เลือกได้ว่าจะเอาเป็นสีไหนให้เลือกได้เลยนะคะล้อแม็กก็มีให้เลือก ขนาดยางก็มีให้เลือกนะคะ จะเอาเป็นยางแบบไหนประมาณไหนคุยกันได้นะคะ สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะยุ้ยจัดให้ได้เลยนะคะ มาชมด้านหน้ากันสักนิดนึงนะคะสำหรับด้านหน้านะคะ ตัวนี้ติดตั้งให้ไปเลยนะคะ โลโก้ไททันสปอร์ตมันเพิ่มความสปอร์ตนะคะ ให้มารับกับชุดแต่งเนาะอ่าถัดมาตรงนี้นิดนึงก็จะเป็นกระจังหน้าเปลี่ยนให้ไปเลยเป็นสีดำแดงนะคะ เป็นตัวครอบคือตัวนี้คือเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนให้ไปเลยนะคะ ตัว C ที่เป็นสีโครเมียมแต่ก่อนนะคะ เปลี่ยนให้เป็นสีดำเพื่อให้มันรับกับสเกิร์ตนะคะ นี่สเกิร์ต S Sporty นะคะ โลโก้จะอยู่ตรงนี้ S Sporty นะคะ นี่ดูกันชัดๆ สวยมากเลยนะคะสำหรับเสาอากาศนะคะ ยุ้ยก็จัดให้เลยนะคะ เป็นสีดำแดงให้เข้ากับสเกิร์ตคือสายซิ่งอะนะ ต้องซิ่งให้สุดเลยนะคะ สวยมากเลยนะคะสำหรับตัว Mitsubishi Triton นะคะ สี่ประตูตัวเตี้ยนะคะสำหรับโปรโมชั่นนะคะที่ลูกค้าจะได้รับนะคะ โปรโมชั่นเดือนนี้นะคะ ดาวน้อยนะคะ ผ่อนสบายก็ว่าได้นะคะ แล้วแต่นะคะว่าลูกค้าจะเลือกรับโปรแบบไหนดีกว่าอะถ้าแต่งเต็มขนาดนี้นะคะ โปรโมชั่นเดือนนี้นะคะ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะนำรถไปใช้ในปีใหม่นี้นะคะ สอบถามโปรโมชั่นกันเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้นะคะยุ้ยขอฝากช่องทางการติดต่อไว้ด้วยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สาม หก สี่ เก้า เก้า หก นะคะ หรือ inbox สอบถามใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ วันนี้ยุ้ยขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ